เรื่องของสุขภาพบ้าง
เรื่องของสุขภาพ
ทีนี้อย่างที่รู้กันเนาะคุณส้มมารีเขามีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังคด
ค่ะ อืม
ทีนี้เขาก็ได้เอารูปภาพของเอ็กซเรย์หลังเขามาให้ดูเนาะอ๋อใช่
โอ้ให้ดูเลยเหรอ
เดี๋ยวจะเห็นเลยว่ากระดูกหลังของเขาเนี่ยมันเอี้ยวไปเยอะมากประมาณ 14 องศาเลย
ก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ทีนี้ส้มมารีก็ได้โพสต์ภาพเนาะแล้วก็มีแคปชั่นด้วย ประมาณว่าเคล็ดลับ LS วัยรุ่นกระดูกคด
อ๋ออันนี้ใช่ไหมโอ้ภาพมันเลื่อนขึ้นเลยไม่ค่อยเห็นมากแต่ว่าจะดูดีๆมันจะมีความคดอยู่เนาะ
ใช่อ้อประมาณนี้ ใช่ เอี้ยวเลยแหละคุณ
โอ้เยอะเลยเหรอ
อ๋อใช่ คือจริงๆเนี่ยเธอบอกว่ารู้ตัวมาหลายปีแล้วว่ากระดูกสันหลังเนี่ยคด เคยตรวจมาก่อน คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้ต้องทำอะไร วันนี้ลองมาตรวจอีกที สรุปก็คล้ายเดิมเลย คุณหมอบอกว่า 14 องศาไม่ได้อันตราย
คือหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบโตๆไปอ่ะมันอาจจะแบบหายคดลดลงหรือเปล่าแต่ว่าสันหลังคดเนี่ยคือมันไม่คดลดลง
ใช่ ทีนี้เธอก็บอกว่าเนี่ยนะด้วยอายุขนาดนี้ก็ไม่น่าจะคดเพิ่มแล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรใช้ชีวิตปกติเลยออกกำลังกายสม่ำเสมอให้กล้ามเนื้อแข็งแรงก็พอ
อืม ค่ะ ก็คือการจะทำให้มันกลับมาตรงเป๊ะนี่ไม่ได้อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ไงอ้อ
แอบคดนิดนึง
ใช่ทีนี้เธอก็บอกว่าจะทำให้ตรงเหมือนเดิมเนี่ยคงทำไม่ได้ร่างกายเราเนี่ยปรับไปตามโครงสร้างของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดกระดูกก็ไม่ช่วยอะไรเนี่ยคุณดูสิเห็นไหม
อืม เออแอบคดชัดเหมือนกันเนาะ
โอ้ เห็นชัดเลย
โอ้โหน่าจะแบบมาจากการแบบว่าการใช้ชีวิตของเราด้วยเนาะนั่งไขว่ห้างอะไรเงี้ยดิฉันก็ชอบนั่ง
คือเขาอาจจะนั่งแบบตัวไม่ตรงอ่ะคุณนึกออกไหมด้วยเวลานานๆหลายๆปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กระดูกมันก็เลยแอบคดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทีนี้เพื่อนๆแฟนๆก็ได้เห็นก็โอ้ห่วงอ่ะเป็นห่วงแล้วก็ส่งข้อความไปไถ่ถามส้มกันอย่างล้นหลามเลยซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงคุณหมอแจ้งว่าไม่อันตรายจ้า
ก็แปลว่าปลอดภัยนะหายห่วงได้เลยคือ
ค่ะ
สามารถใช้ชีวิตได้ปกติถึงแม้ว่าจะแบบสันหลังคดอะไรนิดหน่อยก็ตามนะคะ
ค่ะ